ใช่เรื่องของ การมาเดินหรือการจาริกไป แต่ธุดงควัตรเป็นข้อปฏิบัติเช่นถือผ้าบางสกุลถือผ้าสามผืน ผู้ที่เดินอยู่เนี่ยถือผ้าสามผืนไหม หรือว่ามีจีวรเกินสามผืน นะฉันอาสนะเดียวไหม คือฉันมื้อเดียว ก็เห็นฉันสองมื้อก็เกินมื้อเดียวแล้วก็ไม่มีธุดงค์ข้อนี้ ฉันภาชนะเดียวไหม คือฉันเฉพาะในบาตรไม่มีภาชนะสองนะ ถือผ้าบางสกุลไหม ผ้าที่เขาทิ้งแล้วผ้าห่อศพอย่างนี้นะผ้าย้อมด้วยน้ำฝาดไหมก็ไม่ได้ย้อมด้วยน้ำฝาด เนี่ยผ้าย้อมน้ำฝาดต้องออกสีอย่างนี้ ย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนนะอ่าไม่ใช่สีแชดๆแบบสีวิทยาศาสตร์ย้อมกัน นะ ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ในปาติโมกข์เนี่ย อันหนึ่งภิกษุได้จีวรมาใหม่ พระเนี่ยได้จีวรมาใหม่ พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือของเขียวคลามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ ถ้าภิกษุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่จะถูกปรับอาบัติปาจิตตีย์ นะ ดังนั้นถ้าพิจารณาตามพระวินัยแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตรงตามพระวินัยนะ ไม่ได้ตรงตามธุดงควัตรที่พระเจ้าบัญญัตินะ การอยู่โคนไม้การอยู่ป่าอยู่ป่าช้านะอยู่ที่แจ้ง นะการถืออิริยาบถสามยืนเดินนั่งอย่างนี้ ตัวนั้นนะตัวข้อปฏิบัติไม่ใช่เป็นการเดินเที่ยวไปเที่ยวไปอย่างนี้อ่านะ นี่ธุดงควัตรจริงๆเป็นอย่างนี้เข้าใจนะ